ในช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศน่าเที่ยวที่สุดของประเทศเวียดนาม ถ้าเกิดตกไม่ใช่ว่าตกทั้งวัน เพราะมันไม่ใช่หน้าฝน นะครับ บางทีอาจจะมีตกเป็นช่วงๆอะไรประมาณนี้ครับนะครับ น้ำมันที่เวียดนามแพงไหมน้ำมันที่นะคนที่จบในนี้ออกมาเป็นครูทุกคนนะ
ถึงเมืองวิง เมืองวิงคืนนี้เราจะพักที่นี่
นะออกมาเป็นครูทุกคนนะฮะอ่านี่คือพอเลยไปข้างหน้าอีกนิดนึงเราก็จะถึงแล้วนะครับเป็น
นะครับภายในเมืองวิงหรือจังหวัดวิง ไปที่อนุสาวรี
บริเวณสุสานอ่าไม่ใช่ฮะ
ย์ โฮจิมินห์
อนุสาวรีย์นะครับ ท่านประธานโฮจิมินห์นะครับบริเวณซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นเขตของนะครับอ่า อีกสักพักหนึ่งเราผ่านของพิพิธภัณฑ์สงครามนะครับแล้วก็ขวามือตรงนี้จะเป็นค่ายทหารราบภาคที่สี่ นะเวียดนามเนี่ยมีทั้งหมด ค่ายทหารราบเจ็ดภาคด้วยกันภาคหนึ่งจนถึงภาคเจ็ดนะไล่ตั้งแต่ฮานอยลงมานะฮานอยนอยลงมาตรงนี้คือเนี่ยค่ายทหารราบภาคที่สี่ของรัฐบาลของของของเวียดนาม ที่เวียดนามทหารก็เป็นใหญ่ นะฮะทหารก็เป็นใหญ่แต่ว่าทหารเนี่ยเป็นใหญ่สู้กับตำรวจไม่ได้ ตำรวจเป็นใหญ่กว่าทหาร นะฮะอ่าแล้วก็ตำรวจเนี่ยทุกวันนี้ถ้าเกิด
บรรยากาศ ที่เมืองวิง
ไม่มีสงครามด้วยเนี่ยตำรวจนี่เป็นฝ่ายที่เรียกว่า
ประมาณ หกโมงเย็นนะครับตอนนี้
สำคัญกว่าทหาร ทหารทุกวันนี้คือตั้งหน้าตั้งตาทำอะไรฮะ อะไรทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเพื่อทหารเนี่ยทหารเกณฑ์ทุกวันนี้สองปีสามปีฝึก สามเดือนแรกฝึกหลังจากนั้นก็ไปหาเงินให้รัฐบาลแล้ว นะทำงานหาเงินให้รัฐบาลส่วนตำรวจเนี่ยคือเป็นฝ่ายที่ต้องทำงานเกี่ยวกับความรักษาความสงบของประเทศทั้งหมด นะฮะเวียดนามมีงานอะไรเกี่ยวกับการประท้วงการชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ยตำรวจทหารไม่เคยออกหน้าครับมีแต่ตำรวจออกหน้าอย่างเดียว นะฮะตำรวจนี้เป็นฝ่ายต้องเคลียร์ทั้งหมดนะครับ อ่าซ้ายมือตรงนี้ฮะก็คือเขตแต่ก่อนที่ผมบอกเป็นเขตของหมู่บ้านคนรวยเราพูดง่ายๆเป็นคนมีระดับ ของเมืองวิงแต่จะทำอนุสาวรีย์ขึ้นมาเขาเคลียร์หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านไปเลยครับ นะฮะแล้วก็สร้างไอเนี้ยอนุสาวรีย์ท่านประธานโฮจิมินห์ขึ้นมานะฮะโฮจิมินห์แปลว่าแสงสว่าง
โฮจิมินห์
เป็นคนที่สำคัญที่สุดของประเทศเวียดนามคนเวียดนามให้ความเคารพ
เฮาหรอเฮาหรอว่าโฮจิมินห์เนาะ
นับถือมากที่สุดนะโฮจิโฮจิมินห์โฮจิมินห์นะครับแปลว่าแสงสว่าง
งององูสะกด
นะท่าน
บ้านเฮาเราเอิ้นโฮจิมินห์
ชีวิตของท่านเนี่ยก็คือจะเกี่ยวข้องกับเลขมงคลของเวียดนามเลขหนึ่งคนเวียดนามถือว่าเลขเนี่ยครับเป็นเลขมงคลของคนเวียดนามเราเรียกว่าเหมือน lucky number ครับก็คือเลขเก้าครับ โฮจิมินห์วันเกิดวันเดือนปีเกิดวันที่ท่านเสียอายุของท่านจะเกี่ยวข้องกับเลขเก้าทั้งหมดเลย
อ๋อตรงนี้เหรอ
นะท่านท่านเกิดเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมปีหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วนะครับอนุสาวรีย์โฮจิมินห์
ท่านเสียเมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีวันที่สองกันยาก็เดือนเก้านะปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้าด้วยอายุเจ็ดสิบเก้าปี
เมืองวิงนะครับเวียดนามเหนือ ประตูเปิด
นะฮะอ่าโอเคเราจะลงไปยืดเส้นยืดสายเดินไปถ่ายรูป
ถึงแล้วครับ เดินไปที่ อนุสาวรีย์ โฮจิมินห์ นะครับเวียดนามเรียกว่าโฮจิมินห์ ถ้าไทยก็จะเรียกว่าโฮจิมินห์ นี่ครับเป็น น่าจะเป็นสวนสาธารณะ เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ในเมืองวิงนะครับ จะมาคารวะ แล้วก็ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก อนุสาวรีย์ โฮจิมินห์ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของเวียดนามนะครับถึงแล้วนะครับก็จะมีผู้คนชาวเวียดนามมา เดินออกกำลังกายมากมายเลยนะครับจุดนี้ ทั้งวิ่งทั้งเดิน นะครับบริเวณ สะอาด สะอาดสะอ้านกว้างขวาง นะครับก็จะเป็น สนามหญ้ามีตารางทางเดินทางวิ่ง เป็นแยกๆนะครับ นี่คือบริเวณ สวนสาธารณะ อนุสาวรีย์ โฮจิมินห์นะครับด้านหน้าสูงตระหง่าน อยู่ ด้านนู้นนะครับผมจะเดินไปใกล้ๆนะครับ นะครับบริเวณ กว้างขวาง สะอาดสะอ้าน เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่เมืองวิงนะครับเมืองวิง อนุสาวรีย์ของท่านก็คือท่านประธาน โฮจิมินห์ ได้ยินเสียงของชาวเวียดนามออกเป็นโฮจิมินห์ นี่ครับ อนุสาวรีย์โฮจิมินห์ที่ เมืองวิง บรรยากาศตอนเย็นๆประมาณหกโมงเศษๆนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับที่เมืองวิง ด้านหน้าของ อนุสาวรีย์ ประธานโฮจิมินห์นะครับให้ดูถนนหนทางและก็รถราที่วิ่งไปมาที่ถนนในเมืองวิง นะครับนี่คือบรรยากาศตอนค่ำๆในเมืองวิงนะครับ ในเมืองวิงก็จะ รถ จักรยานยนต์ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ หน่อยแต่ก็มีรถยนต์ บ้างพอประมาณนะครับนี่คือบรรยากาศตอนค่ำๆหกโมงเศษๆที่เมืองวิงนะครับตอนนี้เวียดนามเหนือ ชมบรรยากาศ ถนนด้านข้างของ อนุสาวรีย์ท่านประธานโฮจิมินห์ที่เมืองวิง ที่เมืองวิงนะครับ บรรยากาศรอบๆสวนสาธารณะ อนุสาวรีย์ท่านประธานโฮจิมินห์ ที่เมืองวิงนะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆ ไฟเริ่มสลัวสลัว นะครับดูบรรยากาศไปรอบๆก่อนนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆ ก็ให้ดูภาพมุมกว้างๆนะครับดู บรรยากาศถนนบ้าง แต่ว่าทิวทัศน์ตอนนี้มันเริ่มมืด ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นไฟแสงสีเท่าไหร่นัก ไม่ไม่ค่อยเห็น ความสวยงามธรรมชาติแต่ก็จะมีไฟแสงสี ตอนค่ำๆนะครับที่เมืองวิง